ก็จริงๆแล้วคือหาอะไรต่อที่แบบต่อยอดให้น้องๆอะนะครับ
จะเริ่มโชว์แล้ว
แล้วก็บังเอิญมีโอกาสได้คุยกับเอ่อน้องนักเขียนน้องรัฐกรนะครับ แล้วก็เอิ่ม ก็ถือว่าเป็นเป็นโชคดีมากๆเลยที่พอพอเราเราได้ลองสอบถามเขาแล้วแล้วลองแบบอธิบายสิ่งที่เรามีอยู่ในใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องนักเขียนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี แล้วก็อยากจะทำโปรเจกต์นี้ด้วยกันนะครับ แล้วก็จริง ๆ แล้วเราอยากแค่ให้น้องเราทั้งสองคนน่ะมีโอกาสมี fan meeting ที่เป็น official ของเขานะครับ แล้วก็เลยทีนี้ก็ เลยเป็นดำเนินงานโปรเจกต์มาเรื่อยๆครับ แล้วก็โชคดีที่เอ่อทาง iQIYI ทราบเรื่องนะครับ ก็มีโอกาสได้คุยกัน แล้วก็เอ่อจริง ๆ แล้วน้องสองคนก็เริ่มมาจากที่ที่ iQIYI ด้วยนะครับ แล้วพอมีโปรเจกต์ต่อเนื่องมาปุ๊บทาง iQIYI ก็ให้ความสนับสนุนเป็นอย่างดี ก็เลยมีโปรเจกต์เรื่องตอนพิเศษอันนี้เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งเอ่อหลังจากที่ fan meeting ทั้งสองวันจบลงนะครับ ก็จะสามารถติดตามชม Exclusive ได้ที่ทาง iQIYI ครับ
อยากให้ทางไอชีพูดความประสบความสำเร็จของซีรีส์เรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ โอ้แน่นอนครับต้องต้องบอกว่าจริงๆต้องขอบคุณพี่ก้องแล้วก็ขอบคุณทาง M Choice มากๆที่จริงๆเราส่งเสริมกันเนาะนักแสดงมินปิงก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับปรากฏการณ์ในช่วงปีที่ผ่านมานะครับผมเพราะฉะนั้นโปรเจกต์เนี้ยไอไหนกับพระจันทร์ดวงเดิมเนอะเออถือเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่เรารู้สึกว่าเราพลาดไม่ได้อะกับตัวนี้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ถือเป็นให้เกียรติมากครับสำหรับบ้าน M Choice ในการที่สนับสนุนกันแล้วก็เราก็ร่วมสนับสนุนแหละในการส่งเสริมให้กิจกรรมแฟนมีตวันนี้แล้วก็ซีรีส์มินิซีรีส์ที่เกิดขึ้นเนี่ยครับผมแบบดังต่อๆกันไปอีกนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกยอด
จาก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 ตอนธรรมดาที่มันค่อนข้าง success พอสมควรแต่พอมาตอนพิเศษเนี่ยมันจะกดเพิ่มความกดดันสำหรับผู้ผู้ผู้สร้างไหมครับ
คือจริงๆผมว่าตอนพิเศษตอนนี้มันมีความ special มากๆเลยคือ ตอนที่เราคุยกับน้องนักเขียนนะครับเขารู้สึกว่า ตัวเขาเองอ่ะ เขาเขียนมา เขารักตัวละครสองตัวนี้มากเขารู้ว่า nature ตัวละครสองตัวนี้ถ้าเกิดมันจะมีเส้นทางต่อของเขาอ่ะมันจะควรจะไปในในทางทิศทางไหน แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับนิยายตอนพิเศษอ่ะคือน้องนักเขียนอ่ะเขาเอาความเป็นมีนกับปิงเข้าไปใส่ในความไอกับไหนด้วย มันเลยเป็นการผสมรวมความกลมกล่อมที่มันจะเกิดขึ้น จริง ๆ คนที่ได้ดูตอนพิเศษตอนเนี้ย ดูแล้วอาจจะรู้สึกว่า ถ้ามันย้อนไปก่อนหน้าเนี้ย ไอไม่น่าจะทำแบบนี้
อ่า
หรือไหนไม่น่าจะเป็นอะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่คือพอได้ดูตอนพิเศษจะรู้สึกว่ามันเป็นไอกับไหนที่มีส่วนผสมของมีนกับปิงเข้าไปแล้วมันดูกลมกล่อมมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
น้อง spoil มานิดหน่อยว่านอกจากมีความหวานแล้วจะมีความขมเข้ามาด้วย
คือจริงๆผมก็แกล้งแกล้งแฟนคลับไปเรื่อยจริงๆแล้วว่าบอกว่าเออเดี๋ยวจะแบบยื่นทิชชู่ให้นะบอกว่าแบบคอยซับน้ำตาอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันเป็นน้ำตาของ ความขำฮะมันเป็นน้ำตา มันเป็น ความ ความปิติมากกว่าความแบบดีใจกับสองคนนี้อะไรอย่างเงี้ยครับเส้นทางของเขาครับ
จากจากความสำเร็จที่ผ่านมามีกระแสข่าวว่าเออทางพี่ก้องก็จะเตรียมโปรเจกต์ใหม่ให้สำหรับน้องๆสองคนแล้ว
ครับก็เอ่อแน่นอนเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากหาโอกาสอะไรต่างๆให้ให้ให้ทั้งสองคนได้ร่วมงานกันอยู่แล้วครับก็จริงๆมีมีเอ่อ <laughs> มีมีโปรเจกต์หนึ่งซึ่งเอ่อติดต่อมาเรียบร้อยคุยรายละเอียดกันไปค่อนข้างค่อนข้างเยอะแล้วครับก็เดี๋ยวรอรอสรุปครับแล้วก็จะมาจะมาบอกให้จริงๆแฟนๆถามตลอดเลย
อ่า
ยิ่งพอมันมี fan meeting อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยทุกคนบอกว่าประกาศใน fan meeting แน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ติดตามกันอีกนิดนึงครับมันใกล้ใกล้จะใกล้จะ
อ่า
final แล้วก็อยากอยากให้เอ่อติดตามและสนับสนุนน้องๆต่อครับผม
รูปแบบมันจะเป็นยังไงฮะอาจจะคงจะเป็นซีรีส์เป็น
เป็นซีรีส์หรือเป็น
เอ่อ
ละครหรือเป็น
ถ้าถ้าอันที่ที่คุยอยู่นะครับแล้วก็มันจบเป็นอันนั้นจริงๆมันก็จะเป็นอีกมิติหนึ่งของของเอ่อของชิ้นงานที่จะออกมาจากน้องสองคนฮะเพราะว่าอันแรกเราเราเริ่มจากนิยายที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงแล้วก็คนคนรู้จักค่อนข้างเป็นที่กว้างใช่ไหมครับแล้วก็ต่อยอดมาเป็นตอนพิเศษจากนักเขียนคนเดิมอันใหม่ถ้าเป็นตามที่เรา
อ่า
plan ไว้ก็จะเป็นอะไรที่มีความผมเรียกว่า international มากขึ้น
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็คิดว่าสำหรับแฟนคลับที่ตามน้องมาตั้งแต่ day one น่ะพอมาเห็น step ต่อไปของน้องน่าจะ happy ครับก็อยากให้ลองติดตามกันครับ
ทางไอชีอีแหละค่ะ
ฝากครับฝากฝากแล้วครับก็สำหรับไอไหนนะครับใครที่พลาดการรับชมจากแฟนมีตนี้ซึ่งซึ่งเสียดายมากๆแต่ว่าไม่ต้องพลาดไปครับก็เอออยากให้ได้รับชมกันที่ iQIYI นะครับผมทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับผมก็สามารถรับชมได้ทั้งเว็บไซต์แล้วก็แอปพลิเคชัน iQIYI นะครับผมฝากด้วยค่ะไอไหนครับ
ก็คือจะเริ่มได้ดูเมื่อไหร่หลังจากแฟนมีจบวันที่ยี่สิบห้า
เรื่อง ใหญ่
หลังฉายจบในแฟนมีตวันที่ยี่สิบห้านี้เลยครับก็สามารถรับชมได้พร้อมกันทั่วโลกครับผมแบบ Exclusive เลยที่ iQIYI ไม่ต้องรอนานเลยครับ
ไม่ต้องรอนาน ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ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 
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับ
หลายรอบแล้วนะ
หลายรอบแล้วก็ค่ะ
หลายรอบแล้วนะ
คุณนะคุณเดินก็รู้สึกตอนนี้
ทำแล้วมันเหมือนค่ะ
เออ
นี่ก็ยังงงเลยพี่เอ๋บอกพี่หนุ่มพี่เอ๋ค่ะไปเรียนมาไปเรียนว่ากูพี่หนุ่มพี่หนุ่มพี่หนุ่ม
ไม่โดนสองทีแล้วเนี่ยอาจจะทางโน้นก่อนค่ะตรงนี้ด้วยหนึ่งพี่ก้องพี่ป๊อปปี้ทางนี้ค่ะอ่ะพี่ก้องเลยค่ะหนึ่งสองสามเดี๋ยวพี่ป๊อปปี้อีกทีนะพี่ก้องอีกทีนะหนึ่งสองสามโอเคได้แล้ว
ดีนะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับทุก
ขอบคุณมากนะคร
พี่
คนขั
บขอบคุณ
ก้องเดี๋ยวอย่า
อบคุณนะครับ
ทุกคนนะ
เพิ่งไป
ขอบคุณนะครับ
ครับ